การเปลี่ยนน็อตล้อนะครับ เราก็ต้องถอดจานดิส ออกมาก่อนนะครับ จานดิสเบรกกับคาลิปเปอร์เบรกนะครับ ก็คือ ถ้างั้นมันจะออกไม่ได้นะครับน็อตล้อถ้าไม่เอาจานดิสเบรกออกนี่มันจะ ถอดน็อตล้อไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ข้างหลังนี้จะเป็นน็อต ด้านซ้ายมือนะจะมีน็อตล็อก คาลิปเปอร์เบรกเราก็เอาออกก่อนแล้วก็ดึงคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะดึง ไอตัวผ้าเบรกออกมาด้วยนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็มาดูการถอดน็อตล้อกันนะครับ วันนี้เป็นน็อตล้อครับ ขัดแรงไปหน่อยนะครับขาดคาเลยคารูเลย นี่ก็เคาะออกมาแล้วมันจะมีอย่างนี้แหละ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่เราก็ใส่ไป ดีที่มีร่องตรงนี้ให้ใส่นะ ก็มีลูกปืนเก่ามาใส่อย่างเงี้ย ก็น็อตนี้อัดเข้านะครับ เพื่อให้มัน จมลง ทีนี้ก็อัดลงนะครับ นี่ อัดเข้าเลย ให้ดู นี่ ใส่ไม่ลงก็ต้อง อัดด้วยมือแล้ว ไขเข้าไขเข้าโอ้ย แอนเลยจะขาดจะหักไหมเนี่ย นี่จะหักแน่เลย จะหักงอเลย <laughs> งอเลย เอาอึ๊บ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  เอา พออยู่นะ ต้องใช้แรงเยอะๆหน่อย โอเค ลงสุดแล้วมั้ง โอเคแล้วล่ะแค่นี้พอละ เมื่อใส่น็อตล้อเสร็จแล้วเราก็ประกอบจานดิสกับคาลิปเปอร์เบรกครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมใส่ผ้าเบรกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเบรกไม่อยู่เลยยุ่งเลยนะครับสวัสดีครับ